เลขที่บ้านเจ๊ก็154ป้ายอยู่นั่นเด้
บุ้ย
ไปเห็นติสัตว์มันออกพุ่นน่ะ
เออ
อืมยังบ่เจ้
อืมบอกแห้งคือบ่มาเคลียร์
เอาเลขมันไม่เข้าเนาะผมก็เลยไม่มา
อืม
ได้ได้ยินมาว่าอะไรไปเอารับวงในอะไรเหรอครับไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยเจ๊เขาแม่นนักบอก
เขาแม่นรับวงในมาให้
เออ
มันมาให้ถึงมา10งวดแล้วเลขรับวงใน
กี่งวดนะ
10งวดแล้ว
สิบงวดแล้ว
ได้ทุกงวดทุกงวดเขาเขาเรียกตัวเจเขาเลยบอกเจ
โอ้
รับวงในอะ
รับวงใน
ใช่
คือคือเป็นใครครับที่เขาเอามาให้เนี่ยเป็นญาติเจ๊วอหรือว่าไง
ญาติพี่น้องกัน
ญาติพี่น้องกัน
อืม
โหเขา
เขามาให้
เขามาให้
เขาเลยบอกเจ
อืมเขาเขาเขาถูกบ่อยเลยเจ๊
เขาถูกบ่อย ภาษาไทยก็เรียกว่าเขาถูกบ่อย เขาถูกมา10 กว่างวดแล้ว
โอ้ สิบกว่างวดแล้ว
อืมเขาเล่น
แล้วทำไมไม่ออกช่องล่ะเจ๊
เขาไม่เคยออกช่องหรอก
หรือว่าช่องไม่มา
ช่องไม่มาหาเขา ช่องไปไหนไม่รู้ มันเลยมาบอกเจ้ ช่องไม่มาหา
ช่องไม่มาหา
มีไผมาหาเลย
เวลาช่องมาหาแล้วมันก็หลุดเนาะ
ไม่มี มันก็หลุดเขาไม่มา อันนี้ครับวงในมา
อืมไม่
เขาได้บอก
โอ้เลขเขาเอามาให้ถูกหลายงวดแล้ว
อา ถูกหลายงวดแล้ว
โอ้ยคันแม่นมาก็สิได้แม่นบ่
บ่มาจักเที่ยเว้ยเราก็อักเอาผู้เดียวแหล้ว
เจ๊บอถึกหลายบ่
อืม
ถูกหลาย
อืม
เลขลับวงใน
อักเอาผู้เดียว
อักเอาผู้เดียวแล้ว
โอ้แสดงว่าเจ้วอนี่
อืม
มีหมู่สายเลขสายเบอร์หลายอยู่เดะเนาะ
หลาย
ไผได้เขาก็สิมาบอกอยู่นี่แม่นบ่
เขา แต่เขาก็มาบอกเจ้นี่ล่ะ
อืม
คือเจ้แล้วเขาเลยบอกเจ้
แต่ว่าทานแต่งวดที่แล้ว
เจ้แล้วบ่มีหมู่มาหาเจ้ก็อยู่ผู้เดียวเว้าผู้เดียวล่ะ
อืม
เขียนผู้เดียว
มาหาแหน่ว่าติ
หมู่คนบ่มาหาเที่ย
บอกเลขไม่ถูกเนาะ
ถือเขามาหมู่ลับวงในเพิ่นเลยมาให้ เขาเรียกตรวจว่าบ่ได้ถือจักเที่ยติ
อืม เขาถูกรวยบ่
รวย
เขาถูกจนรวยจริงๆบ่เจ๊
อีหลีนี่
รวยจริง แต่ก่อนเขาบ่มี
จั่งใดสิรวยนำ
รวยเพราะเลขเนี่ยนะ
ใช่
ป่ะ
เขาน่ะซื้อดู๋ถูกดู๋
ถูกทุกงวดทุกงวดเลขเขาบ่ว่าหลายตัวนี่มาสองตัวเท่านั้นสองคู่เท่านั้น
คือดีแท้
เขาเขาถูกครั้งละกี่บาท
โอ๊ย หลายหมื่นหลายแสนอยู่
บ่
เขาถูก
อืม
เขาถูก ถูกทุกงวดทุกงวด
บ่มีไผหาเจ้
เขาเลยบอกเจ้
เจ้ว่าบ่ฝัน
ไม่ได้โม้ใช่ไหมเนี่ย
บ่ได้โม้เว้ยอีหลี
นี่เรื่องจริงเหรอครับเนี่ย
เรื่องจริง
อืม
บ่ฝันบ่ได้เลขมา ฝันดีบ่
เจ้ฝันดีดีเมื่อคืนเจ้ฝันสองคืนฝันดี
นั่น
อืม
อืมฝันว่ายังไงเจ๊
ฝันว่าจั่งใดหั้น
ฝันว่าได้ของได้หยังพู้นล่ะฝันดีอยู่
หลังจากที่ได้เลขลับมาเนี่ย เจ๊เจ๊วอก็เลยฝันดีเลยเหรอครับ
อืม ฝันดีอยู่
ฝันว่าได้ของได้อะไรอย่างนี้เหรอครับเจ๊
เออฝันดีดีทุกคืนจั่งว่า
อืม
วาสนาสิมาบ่ซั้นดอกฝันดี
ส่วนมาก ที่เลขลับที่เขาให้มาเนี่ย
อืม
สองตัวหรือสามตัวเจ๊
สองตัว
อืม
เท่านั้นเลขเขาบ่หลายตัวเดะบ่เปลืองเงินหลายมีสองคู่หนึ่ง
แสแสดงว่าเจ๊วอนี่อักเอาอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ งวดนี้เขาให้มาสามสอง
เออ
กับสองหกเท่านั้นบ่หลายตัว
ล่างหรือบน
จักล่างรึบน
เขาให้มาแค่นี้
เขามาแค่นี้เขา เราก็ซื้อล่างซื้อบนไปโลด สามสองกับสองหก
โอ้
งวดนี้
แล้วความฝันนะของเจตีเป็นตัวไหน
เจ้เอามาแล้วก็ฝันดีดี
เออ
คืนก็ฝันดี
ฝันว่ายังไงครับ ได้กินได้อยาก
จ้ะ ได้อยากได้กินได้ของเขามาให้อยู่ฝันดีอยู่
โอ้แสดงว่าเลขชุดนี้เข้าแล้วนะใช่ไหมครับ
อืม เข้าแล้วล่ะ
โอ้อักเอาตัวนี้ขนาดทีมงานยังไม่รู้นะเนี่ยว่ามีเลขลับเลขไม่ลับเขา
อักเอา อ่าเลขลับมาอักเอา บ่มาหาก็อักเอาผู้เดียวตั่วเนาะ สิไปบอกผู้ใดอยู่หั้น
อืม
อยากได้ก็ไปเอาตั่ว เลขลับ
ได้ก็ซื้อเอาว่าติ
จ้า
เจ๊วอถูกกับเขาไหมงวดเมื่อกี้นี่
ถูกนี่
โอ้ คือเขามาเขียนให้เลยเหรอครับ
นี่
หรือว่ายังไง
เขามาเขียนให้เขามาบอกเราหั้นแหล้ว เรา เราก็ไปเอานำเขาหั้นแหล้ว
แปลกเนาะเลขเลขลับนี่งวดนี้มาเร็วเนาะปกติก็ใกล้ๆเนาะ
อืม
อ้าว
ใช่
อืม
ก็อักเอาเนาะ
อืม
เลขลับใกล้ๆแล้วมื้อนี้เขาให้มา
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาเอาสามตัวยังสามตัว
แต่ว่างวด ยังสามตัวงวดท้ายมาอีกอยู่เด้อ
โอ้มันยังสามตัวเดะมันคัน
หืม
มื้อสุดท้ายมื้อสิออกมาค่อยมาเอาอีก
หมดเดะนี่ มันมีแต่สองตัวหนึ่งนี่
มื้อสิออกมาเอาเด้เก่งๆเด้อซั้นดอก
อืม
เจ๋งๆเลยบ่เจ๊
เอออืม
สิให้เจ๋งๆว่าซั่นเจ้ว่า
เก่งๆมื้อสิออก
งวดนี้ยังไม่เจ๋งเหรออันนี้เนี่ย
เจ๋งอยู่แต่ว่า นั่น มื้อสิออกมันเจ๋งๆอีก อันนี้ได้สามตัว
เออ
โอ้ยหลุดบ่อยจนผมไม่มาเนาะ
อืม นั่นล่ะ
ขับผ่านอย่างเดียวเด้เจ๊ผมนะ
ก็ผ่านล่ะ
เออ
บ่มีไผมาเอา
บ่มีไผมาเอาจักคน มาออกเลขที่บ้านเจ้154ซะ
ว้ายสาม
เออ
อืม
ตัว
สามตัวเลยบ่เจ๊
ใช่
อืม
เห็นเขามาล้ม รถมอเตอร์ไซค์มาล้มหั้นเขาไปเก๋ก็บ่แปลกใจ
เออ
อืม
บักหนุ่มก็โทรมาฝันวัน ไป โอ๊ยพ่อก็ว่าบ่ 5445มันออกยากข้อยเลยบ่เอา
โอ้โอ้แสดงว่า
อืม
คนที่มานี่เขาถูกคักเลยเดหนึ่งสี่ห้าเจ๊บอเนี่ย
ใช่ เขา เออ ๆเขาถูก
เสียดายไม่ได้มาเนาะ
มันเสียดาย เสียดายจั่งว่า
ก็เลขวงในก็เข้าเลข
เอ้า วง
อืมวงในก็เข้าอือมันเข้า
บ้านก็เข้าสามตัวสองตัว
มันก็เข้าว่าเข้าอยู่ในหั้น
สามตัวบนสองตัวล่าง
ปาด
ใช่
ไปไสหมดว่าติคือบ่มา
ทำไมไม่โบกรถเวลาผมวิ่ง
อืม
คนมาบ่นั่น
ผ่านเนี่ย
อีหนึ่งหั้นมอเตอร์ไซค์มาล้มหน้าบ้านเรา เราก็ว่าเลขสิออกตัวนี้
เออ
โอ๊ย ว่า
โอ้
อืมบอกใครก็บ่เชื่อบ่เจ๊
ว่า เอาให้เขาบ่เสียมันออกซะ เขาไม่ให้มามันนั่นล่ะ ก็ออกแล้วล่ะ
โอ้ย
โอ๊ยงวดนี้ล่ะ
ออกมาโลด
งวดนี้ล่ะเจ๊
ออกมาโลด 23 กับ 26 น่ะ หนัก 26 พันคูณพันโลด
โอ
ฮึ
อยากได้
้
26 น่ะ 6
เท่าไรนะ เท่าไรนะ
26 62 กลับกันพันคูณพันโลดเป็นหยังนี่อยากได้เงิน
โอ้โอ้โฮ
เลขลับวงในเพิ่นมาให้เท่านี้
อืม บ่ได้หลายเดะอะเนาะ
32 กับ 26
เหลือใจหลายไม่มีใครมา
บ่มีไผมาฮ้ยว่าสิแทงเอาผู้เดียวล่ะเรา
อืม
นอนบ่ได้คืนฝันดีฝันดีอยู่
โอ
ฝันดีก็ไคอยู่เดะ
้
เลขสิมา
ฝันดีอยู่
เออ โอ๊ย เสียดายเนาะ ไม่ได้มาเนาะ
อืม
ผมไป วุ่นวายอยู่กับชัยภูมิอยู่
ไปชัยภูมิชัยภูมิมาว่าเข้าจ้อย เอาบ่บ่โทรมาหาเราอยู่
เข้าจ้อยเจ็บจริง
โอ๊ย ผมหน้ามืดเลย
อืม ว่าเข้าจ้อย ว่าไปปราสาท
ขี่กายไปหยังว่าติ
อยู่จุดหีว่าเขาพี่กายไปหยังวะ
อยู่ใกล้ ๆ ไม่มาเอา
เออไปพุ่นชัยภูมิพู้นน่ะ
มันเข้าว่าติ เข้าสามตัวพู้นเนาะ
ป๊าด 3 ตัวเลย
อืมโทรไปหามาหาอยู่ โอ๊ยบ่บ่มักหลุมเลยว่าซี้
เออโอ๊ย ว่าติ
นั่นล่ะ
อืม เอายกให้ดูนะเจ๊ วงในเจ๊วอเนี่ย
มายกให้ดู
เอา
อืม
มา นี่ล่ะ
ให้
มันสิถูกแม่นบ่
32 กับ26นี่ล่ะเอาโลด พันคูณพันโลดเนี่ยๆๆๆมีโซ่อีกสองตัวเท่านี้
อืม
เลขเขาบ่หลายเลขลับวงในบ่หลายคือหลายโตเดะ
เออ
ยังสามตัวแม่นบ่นี่
น่ะ ยังสามโต
รอชุดสามตัว เจ๋งเจ๋งเอาจับนิ่ง
สามตัวเราสิเอาอิหยังใส่
ๆ เจ๊จับนิ่งๆ
เดี๋ยวรอให้เขามาก่อนค่อย
เออจับ
อืม
มาเอา 3ก็ได้เจ๊
นิ่ง ๆเออ
อืม
เขามาก่อนจั่งสิมาตามดอก ใกล้ๆ
มาตามโลด
เออ
มื้อบ่ค่ะ
ไผหมู่ข้อยสิเอาอีกอยู่นี่
อืม
อื ม
วันลาบเด้ข้อย
บ่หลาบบ่เจ๊
นั่นล่ะ เจ๋งเจ๋ง
ป๊าดบ้านเลขที่ก็เข้าเต็ม ๆ แล้วเนาะ
อืม
โอ
จะหลาบจั่งใด
้
ลาบจั่งใดโชคกับเขาอยู่
บ้านเลขที่ก็สามตัวเนาะ
มันสิโชคใส่ปีใหม่นี่อีก
อืม
แม่นบ่
ก้อนใหญ่ๆ
เอาแคปไว้นะครับ FC ครับผมแนวทางของเจ๊วอนะครับ คือเขาส่งมาให้เจ๊นะครับผมแนวทาง
ใช่
โอ้ ไม่บอกไม่รู้เลยนี่
บ่รู้แหล้วเลขลับวงในมา
เออ อืม
เราก็ได้ยินจั่งว่า อือ เขาเอามาให้เราลับวงใน
จนเขารวยแล้ว
เขารวย
เขารวยแล้วเขาฮ้องเอามาให้
โอ้เอาลงก่อนเจ๊เอาลงก่อน
จ้ะ เขามาให้
แนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
แสดงว่าเขาถูกจนรวยเลย
เขาถูกจนรวยว่ะ
ฮะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เขาถูกจนรวย
โอ้